ข่าวต่อไปดีกว่าเมื่อกี้ตกใจนะกับอาการแบบที่แพ้แมงป่องแล้วนะตาบวม
อืม ตาบวม
ค่ะ
อืม
อันนี้ตกใจอีกเหมือนกันนะคุณผู้ชมค่ะ
อะไรยังไงใครบวมอีกเออ
คุณพ่อมาอีกแล้วนะคะ
ยังไง
ได้โพสต์นะคะคุณพ่อนะคะจตุรงค์มกจกเนี่ยแหละค่ะประกาศเลยนะคะ
อืม
โพสต์เลยค่ะ อยากให้ลูกมีแฟน
อ๋อ
ไม่หวงมา10 ปีแล้วตอนนี้ใครก็ได้ตามใจมันเลย
อ๋อ
ยังไงก่อน ยังไง
เจ๊แต๋วมาเองแล้วนะคะแพนเค้กวันนี้นะเจ๊แต๋วก็จะมาโพสต์ถึงลูกสาวก็น้องใบเฟิร์นนะลูกสาวของเจ๊แต๋วเอง
นะ
เออ
เธอเห็นไหมล่าสุดเขามีมาสคอตของรูปเจ๊แต๋วอยู่หน้าร้านครัวลุงลงด้วย
อ๋อ
นี่ไงเขาก็บอกว่าอยากให้ลูกสาวมีแฟนแล้วนะไม่เคยห่วงเลย แต่ว่าให้แยกแยะหน่อยว่าห่วงหรือห่วงเนี่ยมันก็
อืม
ต่างกันกลัวเจอคนไม่ดีพ่อทั่วไปอ่ะเขาก็คิดแบบลุงเนี่ยแหละ
อืม
เชื่อเถอะว่าพ่อเนี่ยรักลูกนะ ก็ตอนนี้เหมือนจะไฟเขียวแล้ว
จ้ะ อ๋อ
อะไรกันไปก็แล้วแต่เนาะเดี๋ยวก็ห่วงเดี๋ยวก็ไม่ให้มีเดี๋ยวก็มียังไงก่อนนะคะ ก็เอาเป็นว่าก่อนจะ
เออ
น้องเฟิร์น
ค่ะ
จะคบกับใครก็ตาม เชื่อว่าคุณพ่อหลาย ๆ คนเนาะก็ต้องห่วงลูกแหละนิดนึงนะคะ
อืม ก็ห่วงแหละเออ
แล้วก็มีเมนหนึ่งค่ะเขาก็บอกว่า ปล่อยเขาเถอะลูกอะโตแล้วทำมาหากินหาเงินได้แล้วยิ่งห้ามเหมือนยิ่งยุเชื่อสิ่งนี้ก็หนึ่งเมนคอมเมนต์มาให้แบบว่าใต้เมนที่ลงนะ
อืม อ๋อ
<laughs> แล้วที่ลงเขาก็แบบตอบกลับไปสั้น ๆ แต่ก็ฟาดนะจ๊ะ ไม่ได้อ่านข้อความเหรอ
เออ
นี่ยังไงก่อน
อ่ะ
เนี่ยมีการตอบเมนด้วยนะจ๊ะ
จริง
เออนะ
เอาเป็นว่าก็คือห่วงไหมก็ห่วง ห่วงไหมก็ห่วงนะลูกสาวนะ
อืม ใช
เก่
่
จริง
งด้วยสวยด้วยนะน้องใบเฟิร์นนะใช่ไหมคะ
อืมแต่ตอนนี้ก็ไฟเขียวแล้วคุณพ่อบอกแล้วไฟเขียวแล้ว
ไฟเขียวแล้ว คุณพ่อเป็นไฟจราจรเหรอคะ
จริงเปล่าก่อนจริงเปล่าก่อน
ใช
คุณพ่อ่เป็นไฟจราจรหรือเปล่ามีคุณพ่อไฟเขียวคุณพ่อไฟแดงนะคะแต่สิ่งหนึ่งเห็น
เออ นะ
ค่ะ
ชัดเจนคือน้องใบเฟิร์นสวยขึ้นมาก
ใช่
สวยนางเก่งด้วย
สวยขึ้น
อืม
นะ ก็ ไม่แปลกถ้าคุณพ่อเขาจะห่วงถูกไหม
ใช่ใช่ใช่คุณ
จริง
นะคะ
พ่อหลายคนก็ห่วงลูกสาวแล้วก็ห่วงตามสไตล์ของแต่ละ
ใช่
ใช่ไหมคะ
คนจริงจริง
นะคู่นี้น่ารักเนาะ
ของคุณก็คุณแม่ห่วงมากเลยใช่ไหมคะ
ไม่เคยมากรุงเทพเลยงงมากคือห่วงลูกมากห่วงมากห่วงมากแต่ไม่เคยมาหากรุงเทพเลย
อ๋อ
อ๋อ
อันนี้คือห่วง
เป็นสไตล์ของแต่ละคนคุณพ่อคุณแม่แต่ละคนก็สไตล์ต่างกัน
แต่ละคนตาย
ค่ะ
แต่ถ้าจะห่วงมากๆค่ะก็คือตอนลูกเนี่ยออกเหย้าออกเรือนกันไปนะ
เออ อืม